คำห้าโมงปลายอิดอิด เดี๋ยวเป็นจังไหนนะก็ได้หางดีเมียวว่าข้าวไหนนะ เตรียมเอาสี่โมงกว่าเนี่ยได้ต่อถึงมห้าโมงครึ่งได้เดี๋ยวหางดี พวกกว่าทั้งปุ่นได้เดี๋ยวออกเป็นกลางค่ำยอนะก็หางดีเมียวอ่ะพวกมาต่อถึงหกโมงต่อถึงมกเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยก็ไพ่เดี๋ยวเลี้ยงดี เดี๋ยวหางดีทางเมียวนะเขาก็ไล่ลูกค้าเขานั่นปุ่น อย่างแรงสองก็ปุ่นนี่อันตากอดกันดังปุ่นลูกค้ามีดังปุ่น เนี่ยนะ กำได้มาแทงกลางขึ้นแผวขิงได้ได้ไถ่ขิงนั่นว่าอำฮู้เขาได้ออกมามันหือได้ไถ่กลางค่ำจังฮีย้อนตั้งใจแถมด้วยก็ได้เสเปิงบันไฟไถ่บ้านั้น ก็ได้ให้นานเนี่ยนะ คนขึ้นจังในยาว นะเพื่อมันก็ สี่สิบนาทีก็มากขึ้นติ๊กๆอ่ะ เพื่อหนึ่งลำในสี่สิบนาทีก็ออกสี่สิบนาที โทรมาดีญี่ปุ่นก็ได้ใครจ้องเฮอกลมไรเฮอน่ะก็โหลดและจ้องแว่นตั้งนะพอมาให้มาจ้องกันได้แต่มันตันขึ้นโหลดและจ้องไว้บ่ได้มานะ ลูกค้าเฮาสองเกาะมีอยู่บนนี่ ฝรั่งเอ้ดังสาวยังได้มัวไหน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  ตาจีมะใจเอาเฮอโหมาดังไหน โทนเหียวะ เฮาก็ไปอยู่กันไหน